ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับชมบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ ได้ลงมาตัดหญ้านะครับ ด้านล่างนะครับ นี่เป็นหญ้า แปลงหญ้าเพงโกลาครับกำลังสวยงามนะครับ หลังจากถูกฝนนะครับ ตกใส่ติดต่อกันหลายมือครับน้ำขังนะครับ ผมก็ได้มาระบายออกแล้วครับ ระบายน้ำแห้งน้ำบกลงแล้วนะครับ ก็เลยมาตัดไปให้ลูกงัวเฮาได้กินครับนี่ครับบริเวณตัดขึ้นมานะครับ ก็ยังบ่ทันได้กวาดได้ต้อมครับนี่ครับ ตัดไว้นะครับ ยังบ่ทันได้กวาดได้ต้อมเลยนะครับ ผมก็ตัดมาเรื่อยๆนะครับ ตัดมาเรื่อยๆกำลังสวยงาม ก็ถือว่าการ เตรียมความพร้อมไว้ครับ ผมก็ได้ นับเดือนไว้แล้วครับ นับเดือนกะเวลานะครับ ตัดช่วงนี้ครับ นี่ก็สิไป หมดสิ้นเดือนพอดีครับ สิ้นเดือนกรกฎาครับนี่ครับ ก็สิหมดพอดีนะครับ ผมกะหรือว่านับ มือนับวันไว้แล้วครับ ผมก็สิไปตัดอีกรอบนึงครับ ตัดอีกรอบนึงนี่ครับหญ้าบริเวณนี่ครับ ไปปลายเดือนสิงหานะครับ1 เดือนนะครับ ตัดอีกรอบนึงนะครับ ตัดอีกครั้งที่สองครับคือเดือนตุลาครับ เดือนตุลาเป็นรอบสุดท้ายนะครับ เพราะว่าพฤศจิกา ก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วครับ ตัดอีก2 ครั้งนะครับนี่คือการจัดการหรือว่าการ วางแผนไว้นะครับ เพราะว่าเขาสู้หน้าหนาวแล้วครับหญ้าเขาก็บ่สามารถ จะเริ่มเติบโตได้นะครับ มันเย็นอากาศเย็นนะครับ ถ้ามันหลายนะครับ ผมก็จะได้ตัดตากแดดไว้แบบนี้ครับ ตัดตากแดดไว้แบบนี้ก็มา อัดครับ อัดเป็นทำเป็นหญ้าแห้งไว้ครับให้งัวได้กินนะครับ ผมก็ได้ทำมาทุกปีแล้วครับ แต่ไม่ได้ ทำไว้หลายครับ ทำเป็นหญ้าแห้งครับทำมันหลายนะครับ นี่กำลังหญ้าสดๆขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นแปลงด้านล่างผมก็อยู่ประมาณ10 ไร่ครับนี่ครับ บริเวณนี้ครับ10 ไร่นะครับ ร่วมกับแปลงปล่อยด้านบนอีก5 ไร่ครับ เป็นแปลงปล่อยเป็นแปลง เก็บไว้เวลาน้ำท่วมด้านล่างนี่ครับ เวลาน้ำท่วมด้านล่างผมก็จะตัดอยู่ด้านบนแหละครับ ต้อง เตรียมความพร้อมไว้ครับ เพราะว่าถ้ามีน้ำครับเครื่อง เขาก็ลงมาตัดบ่ได้ครับ ต้องระบายน้ำออกแบบนี้เลยครับนี่ เก็บเล็กเก็บน้อยครับ ฝากพี่น้องเฮานะครับ บรรยากาศช่วง เช้าๆครับ กับแปลงหญ้าเพงโกลาสวยๆนะครับ นี่ครับกำลังงามเลยครับโอ้เห็น สวรรค์ครับ ก็ถือว่าช่วงนี้หญ้าก็เริ่ม เจริญเติบโตเร็วนะครับ เพราะว่ามันมีความชื้นครับ ใส่ ปุ๋ยไว้ครับ ถูกฝนเนี่ยแป๊บเดียวครับ เดือนหนึ่งได้ตัดเลยนะครับ นี่ครับ เดือนหนึ่งถ้าหญ้าถูกปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยใส่ล่อขึ้นนะครับ งามงามเร็วครับนี่ ทันใจครับ ตัดหน่อยๆก็ได้หลายนะครับเพ่งกุลาครับไม่ต้อง ใส่เนื้อที่หลายครับสำหรับงัว 4-5 ตัวนะครับปลูก2 ไร่อยู่ได้เลยครับ ปลูก2 ไร่ผมมาตลอดปีเลยครับถ้างัว 4-5 ตัวเนี่ยครับ เลี้ยงแบบสบายเลยครับ บรรยากาศเลยครับ เขียวงามครับนี่ครับ เขียวเป็น หญ้าที่ น้ำหนักก็ดีครับนี่ครับ ถ้างามงามไร่หนึ่งก็ได้หลายตันนะครับ ตัน2 ตันนะครับถ้างามเต็มที่นะครับ อายุได้ครับ 2 ถึง 3 เดือนเนี่ยผมว่าโอ้ ปีที่ผมได้แบ่งท่อนพันธุ์ให้พี่น้องเฮานะครับ ก็ถือว่า ผมปล่อยไว้3 เดือนน่ะหนักหนานะครับ หนักหนามากๆเลย สำหรับหญ้าเพียงกุลานี่ครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าได้มี บุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ทุกบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวว่าสวัสดีครับ